มาพี่น้องมื้อนี้ ไปหาเบิงสัตว์ป่าหายากไปพร้อมกัน หมอแห้งบ่ได้ ป่า จังหวัดเลยนะครับ ป่าเขาก็ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ ก็คือป่าไม้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ นี่มื้อนี้ สิพาไปเบิง สัตว์หาเบิงสัตว์ป่าหายาก ครับเดี๋ยวขออนุญาต ย้ายกล้องนะครับเนาะไปเบิ่งน้ำกันชัดๆเลย มาเบิ่งไปพร้อมกัน ล่าย่าง กล้องอาจอีดินเด้อครับ ครับอาจอีไล่เด้ มุมนี้ก็บ่มี มุมนี้ก็บ่มี เอ้า มุมนี้ก็บ่มี เดี๋ยวสิลอง เอาไม้ควงเขาไปเบิ่งเพื่อเขาตกใจเพื่อเขาเล่นออกมาให้เห็น ลองเบิ่ง โอ้ย มันหายากอีหลีครับ สมกับว่าเป็นสัตว์ป่าหายากครับ หาจนบ่พอ นี่ ถ้ามันหาง่ายเนาะไอ้เวลาแค่บ่กี่นาทีถ้ามันหาเจอมันก็บ่แม่นสัตว์ป่าหายากเป็นสัตว์ป่าหาง่ายนะครับ นี่ มีแต่ยุง หลายแห้ง เอาบ่เบิ่งยุงบ่เดี๋ยวผมถ่ายยุงให้เบิ่ง หายากครับสัตว์ป่าหายากหาบ่พอเลย เดี๋ยวมื้อหน้า ถ้า พอแล้วผมสิถ่ายมาให้เบิ่งดอก เดี๋ยวมื้อนี้เมื่อบานก่อน ยุงหลาย ไปแล้วครับ แชม